พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel วันนี้วันจันทร์เด็กๆจะไปโรงเรียน สาวน้อยใส่มาโพนี่อยู่ใส่เอามาให้เบิ่งดู ข้างหลังพี่คิ้วเปิดพี่คิ้ว เออ อันนี้ม้าโพนี่นะจ๊ะ มีหัวใจด้วย
ถ้าปลากระป๋องอันนี้มันคือจังมีทั้งเม็ดบักพริก
ปลากระป๋องรวมหรือเปล่า
ตัวข้างล่างมี
มอมมามาให้เห็นบ่
ไม่ใช่บักเขือป่ะ โลซาไหมเซฟไหม
บักพริกตัวนั้นจืด
บักพริกกับตะไคร้ไหม
เออ
มันจะกินได้สิ
มันก็ซิมมึงอย่าง
มันกินได้ด้วยมันแซ่บ
โอ้ยไม่ออกเผ็ด
<laughs> เออ มันเผ็ด
มันเผ็ดได้ลองพิมกินอะไรจากตัวนี้น่ะ
อุ้ยหิวน้องสาหร่าย
โอ้ย ไปหิวขนมสาหร่ายยัง ปลากระป๋องในตู้เย็นออกมาให้กินละบ่
คุณ
บ่เห็นเลย
ขนมสาหร่าย
โอ้ย จะกินขนมสาหร่ายไปโรงเรียนเหรอ กินกล้วยปะ พี่คิวไปกินข้าว ออกมา ออกมาเร็ว
บ่มีเลยน้องพิม
เอาห่อเดียวก็พอลูก อีกห่อหนึ่งเก็บไว้ ไป ไป ไปกิน แก้มนี้ของขวัญล่ะพี่แก้ม
แม่พ่อคะไม่เก็บน้องเพียง
เออ เดี๋ยว งานวันเกิดนี่ล่ะแม่สิซื้อลูกโป
เทของขวัญให้ดอ่ก
ง
แล้วก็ซักของหวานพี่ย่าหยาที่ย่าหยา
จ้าเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดของขวัญให้ดอก ของขวัญวันเกิด
อันนี้ย่าหยาย่าของขวัญให้เราพี่แล้วพี่ย่าหยาบอกโยไม่ใช่ให้เราพี่กิน
จ้า ไป ไป ไปกินข้าวไป
เฮ้ยกินอันนี้กัน
กินก็กิน ฟ้าวกินจะได้ไปโรงเรียนจ้า อาหารเช้าเด็กๆ ทอดไข่ดาวเจ อาหารเช้าเด็กๆ อาหารเช้าพี่คิว
เอามา
อาหารเช้าพี่พีม
เห็นไหมเอามา โอ๊ย เดี๋ยวกูก็บ่มีเด้อน้ำ
บ่น้ำมันอยู่ไสหรอน้ำมันบ่มีเสียอยู่
เอา
มันอยู่กระทะหน่อยเด้เจ
เออน้ำมันทอดอีหยังจ้าหนู ทอดอีหยังจ้าหนู
เอานี่ไปทิ้ง บอกการของน้องมาได้หรอก เอา
เอามันยังอยู่บ่แม่นติ
กินกินกินจะได้ไปโรงเรียน อร่อยไหม อร่อยทำยังไง เยี่ยม นี่แหละคืออาหารเช้าของพิมมี่
คุณน่ะว่าก็แมวคุณน่ะ
<laughs>
ขยายไงแน่แมว
ปล่อยให้แม่อยู่ผู้เดียวได้จะได้ พี่คิวก็ใส่เบนเทนนะ พี่คิวใส่เบนเทน
เป็นถึง
ใช่ไหม ปาจิโร่ ดิโม พี่คิวใส่ดิโม น้องพิมพ์ใส่ ม้าโพนี่สีชมพู
แม่พี่ โมแม่ถามว่าเป็นอย่างคือหนาจังตัน
เห็นบ่ อร่อย
อะไร
พี่คิวรู้จักไหมคำว่าอร่อยอ่ะ บ่รู้ คุณครูบ่ได้นี่
โอ้ยบัทันไหนหอดง่ายเนาะฮือ
ฟังคำสุภาพ
หยุดเมื่อใดก็บ่รู้อีกจ้า แม่นบ่
จ้า จ้า
ปื้อ จ้าทุกคำนะคะแต่ทำบ่ได้ จ้าทุกคำแม่บอกอะไรก็จ้า จ้าทุกคำ
กูว่าแล้วกูว่าบักนั้นมันถึงมาเกี่ยวแม่กลับบ้าน
ถ้าว่าเราบ่ไปเราบอกแล้วยุพี่กูนอนอิ่มนอนเต็มอย่ามาเกี่ยวกูทอกันนะ
ผู้ใดที่อยากไป
เจ้าของกับบ่อยู่เนาะยามนั้นเจ้าของกับไปอันนั่นเนาะ อันนั้นเจ้าของกับไปอันนี้ยังก็
ขาหัวขาควาย
บัดนี้อีกผู้หนึ่งก็ไปไต่ตะหนู บัดนี้โยกับผู้นี้บัดที่เนี่ย ผู้ใดสิไปนอนหลับ พี่คิวอย่าเล่นที่ลูกกินข้าวอิ่มหรือยังแล้วก็ไปกินน้ำ แล้วก็เตรียมตัวสะพายกระเป๋ารอน้อง
กระดูกหมูไม่ใส่ที่พ่อ
ฮะ
กระดูกหมู
กระดูกหมูเงี้ยพอไง เฮ็ดอยู่ไหนนี่
ว่าสงสารน้ำขิงให้เขาได้กิน
เช็ดมือลูกนู่นนู่นพ่อ เช็ดปากด้วย ไข่ดาวมาแล้วค่ะ กินปะ
ให้ดาวเบื่อ
ไข่ดาวหนังพิมพ์
ลาบ้าเขาสิ
กินจะคำสองคำเนี่ยลูก
เขา
เขาแม่
นี่เห็นไหมใส่ซอส
หาแห้งแล้ว
จ้ะ
มาละ ครับ
เอาไว้ง่าย
<laughs> อาหารเช้าพี่พีมอาหารเช้าพี่พีม
ตา
มา กินข้าว
อาหารจากลูกยิ้มติ
จ้า อาหารเช้าพี่พิมพ์ พี่คิวรอก่อนลูก น้องกินข้าวสักคำสองคำก่อน นี่ยัง
อืม
อร่อยวะ ทำไงอร่อยมากมากด้วย ฮอนเด้เนี่ยเจ
ตายวะอ่ะ
เห็นจังสิเห็นสิ
ตายหยุดดิ ทำ
วิธีคลายร้อน เอา ยำมาที่นี่ยำ
กินบ่
เขียดจะนา ห้องหวนมาห้องหอนหอน พี่คิวกินอิ่มแล้วรอน้อง
อยากจะนะกินปากมันกินแต่
แมน โตบังไงเลยผู้ใดว่าไปอันนั่นมาเมีย
หิวน้ำ
พี่คิวตักน้ำให้น้องหน่อย
หิวน้ำอุ่น
ตักน้ำนั่นละมาพี่คิวเร็วๆ
มันเย็นมันเย็น
ไม่เย็นหรอก
เอา
ไม่เย็น ชิมดูแล้ว
มิตานั่นนะเอาเก็บบ่องในเปียงดำเต็มขี้หนูบรู้จักม่วนม่วนนั่นไว้
โอ๊ยมันเย็นได้
จ้าจ้าเอาตั้งไว้ตั้งตากแดดไว้เดี๋ยวมันก็อุ่นลูก
เอา โอ้ยไข่คำบังไงเลยค่ะ
เขาก่อนแล้วให้
จ้า
ยำเขาลูกยำเขา วันนี้หนูจะไปอะไร
ไปโรงเรียนค่ะ
ใส่ดีๆเสื้อใส่ดีๆใส่ดีๆเห็นไหมแขนออกได้ไหมทีเนี้ยเฮ็ดดีๆไหมเก๋ นั่นแขนออกมาแล้ว พับเข้าไปข้างใน
มันจะแบบนี้จ้ะ
จ้า มันอยู่แบบนี้นี่เห็นไหม นั่นแหละพอดีละ
ยำเขาลูกยำเขา
แล้ว
จำนั่นล่ะเจ๊ กินน้ำลูกกินน้ำก่อน เช็ดปากออกน้ำ
เลี้ยวขาของคอ เช็ดปากเช็ดปาก เช็ดปากด้วย
เช็ดปากออก ไปกระเป๋าอยู่ไหนไปเอามา ไปเอากระเป๋ามาสะพาย เร็วๆ พายไปยังทันละไปเอากระเป๋านักเรียนมา นู่นกระเป๋านักเรียนไปสะพายเอาที่นอนด้วย คุณ ไป เอาที่นอนด้วย
มันบ่ตื่นมากินข้าว
คุณอาภาปิดจมูกอะเจ้เอาให้มันนะแม่ คุณแม่สายมันแม่
ไม่ต้องใส่
ให้มันคล้องคอไว้
ไปแม่
ออกแล้ว
กลับก็ดอกไม้นะเห็นหมองกล้องนะ
ไม่ได้ส่งไปแม่น้ำเนี่ย
โอ้ย ข่อยมีสาย
อุ้ย ข่อยแค่สีแดง
อ้าว น้องพี่มีสาย
เอา เอามา เอามา เอา
ของหนูมีสายค่ะ ไอคิวซัง
อ้าว มาเตรียมเอาของ
เอาอันที่น้าชอบเพี้ยเหรอ
จ้า โอ้ย หมูอยู่ใส่บุตร
โอ้ พี่แม่ตีไม่กวดลมเลย
กระเป๋ากับง่ายโพด
กระเป๋านี่เหมือน
ก็พูดเสียงเลย ก็พูดเสียงคือน้องพีนี่
ใช่ค่ะ กระเป๋านี่เหมือนในซื้อเลย
เอาสะพายเอาเร็วๆ จะได้ไปโรงเรียน
บอกเลยล่ะ
จ้า ก่อนจ้า นะจ๊ะ
อ้าว ไปโรงเรียนต้องทำยังไง พี่คิว
เรียนหนังสือเก่งๆ นะ
ต้องทำยังไง
ตั้งใจเรียนนะคะ
ไป
จ้า
เออ ไป
ไป
ทำอะไรลูก
บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายก่อนเร็ว ไปโรงเรียนน่ะ
บ๊ายบาย
ไป ไป พาน้องเข้าไป ไป บ๊ายบาย พี่พิมพ์ ถือเอาดีๆ ไป เออ ไป เอาเขาไปไว้ไส เอาเขาไปไว้ แล้วก็มาถือที่นอนให้น้อง พาน้องไปส่ง ตอนนี้เด็กๆ ก็เข้าโรงเรียนแล้วนะคะ เออ ทำตามกฎระเบียบ เด็กๆ กำลังทำความสะอาดค่ะ ถือดีๆ ลูก ถือดีๆ ที่นอนน่ะ ไป พี่คิวพาไปพุ้น แม่นผู้ใด แม่นไอ้โชคบ่พุ้น พุ้น พาน้องไปอยู่นำหมู่ไป ถือที่นอนไปให้น้อง ถือที่นอนให้น้อง ไป สำหรับคลิปนี้ก็ส่งเด็กเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ที่รับชมรับติดตามสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ